สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอย่างเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเปิดกาชาตั๋วนะครับผม เพิ่มโอกาสได้รับ collabo 2 ชนิด นั่นก็คือชิโนสุเกะเนเน่จัง และก็เปิดอีกเพิ่มโอกาสได้รับตัวละคร collabo 2 ชนิด นั่นก็คือคาซามะคุงและฮิมาวริ and ชิโร่อีกอันนะครับผมก็แบ่งเปิดอย่างละ 75 ตั๋วนะครับผมก็มี 150 ตั๋วนะครับผมเอ้ย 80 ตั๋วเลยแล้วกัน เพราะว่ามี 160 ใบเลยนะครับผมสำหรับตั๋วเนาะก็ ID นี้เป็น ID ของID ทางบ้านนะครับผมก็ต้องขอบคุณ ID ทางบ้านมากๆเลยนะครับผมที่นำมาให้ผมเปิดนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะ มีบราวน์ชุดดำนะครับผมแล้วก็มีโคนี่ดับปฐมที่ใช้ได้ใน ID นี้เนาะเซนนี่คิดรถเข็นกุ๊กไก่ก็ใช้ได้5ตัวนี้ก็ใช้ได้หมดเลยนะ ก็ สามารถไปต่อได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับผม มา ผมต้องการฮิมาริ and ชิโร่และก็ชิโนสเกะมากๆเลยนะครับผมใน ID นี้เนาะอยากเปิดให้ได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับผมเพื่อ ID ทางบ้านนะครับผม โอเคลุยกันต่อเลยนะครับผม 80 ตัวนะครับผม ได้กี่รอบนะ ได้ประมาณ 16 รอบนะครับผม 16 รอบนะ โอ้โหโคนี่แชมเปญ โอ้โห เจ็ดอันนี้ก็พอใช้ได้นะครับผมเพราะว่าเอามาเล่น step พิเศษหรือว่าเอามาเล่น step หลักได้กับ PP ได้อยู่นะในลีกต่ำๆนะครับผม โอเค ต่อเลยนะครับผม ตรงมาฮิมาริ and ชิโร่ตรงมานะครับผมต้องการฮิมาริ and ชิโร่มากๆเลยนะครับผมเพิ่มโอกาสทั้งทีโอ้โหโปรกอฟ KSM ตัวนี้มาไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะก็เป็นตัวเกลือตั้งแต่ ระดับยุคดึกดำบรรพ์ใน Line Rangers เลยนะครับผมตั้งแต่แบบอดีตการซีซั่นแรกๆเลยนะครับผม ซีซั่นแบบซีซั่น5ซีซั่น6อะไรประมาณนี้ ลิอาตัวนี้คือขวัญใจประจำช่องโคจิเลยนะครับผมถ้าเปิดไม่ได้ลิอานี่ก็ไม่ใช่อันนี้เลยก็ไม่ใช่ช่องโคจิแล้วนะครับผมอะไรประมาณนี้ มาลุยกันต่อเลยครับผม ผมเปิดได้ลิอาเยอะมากๆเลยนะแบบ รอบไหนที่ผมเปิดไม่ได้ลิอาถือว่าผมดวงดีมากๆเลยนะ โตคาสึบาวโตโคทัสึนะครับผม ตัวนี้ก็พอเป็น buff ตีหมู่ได้นะครับผมมาแทนบอสจระเข้ได้อยู่เฉพาะนะครับผมเฉพาะ buff ตีหมู่ใน stage หลักเนาะ โอเคต่อไปครับผมลุย ยาวๆครับผมคลิปนี้ ฮิมาวาริ and ชิโร่นะครับผมก็วันนี้วันศุกร์นะครับผมก็เพิ่มโอกาสวันสุดท้ายเอ้ยพรุ่งนี้สิพรุ่งนี้เพิ่มโอกาสวันสุดท้ายนะครับผมก็หลัง4 โมงก็ไม่มีให้เพิ่มโอกาสแล้วนะครับผม มาลุยกันต่อเลยครับผม เฮดเวิร์ดไม่ได้นะ อัศวินชั้นต้นมูล เดี๋ยวพักผ่อนก่อน พักผ่อนหย่อนใจก่อนนะครับผมพักผ่อนหย่อนใจก่อน หูยคือแบบ7 ดาวล้วนๆเลยอ่ะคือแบบ เฮ้ยมันจะเกลือขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบเกินไปนะ มันต้องได้สักตัวนะครับผมฮิมาวาริ and ชิโร่หรือไม่ก็ชินโนสุเกะนะครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วฮิมาวาริ and ชิโร่นะครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม yes หมดไปกี่ตั๋วนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนหมดไป40ใบนะครับผมหมดไป40ใบนะโอเคโอเค ได้อยู่นะครับผมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไปว่าไม่ได้หรือเปล่า มา ฮิมาวาริ and ชิโร่เรียกชินโนสุเกะมาทีขอร้องมาแล้ว ถ้าเปิดได้รอบเดียวผมจะแบบดีใจลั่นบ้านเลยนะ <laughs> คือแบบดีใจแบบดีใจมากๆเลยนะ ชินโนสุเกะมาหรือเปล่านะครับผมบราวน์ตัวตลกแสนโดดเด่นโอเคครับผมร่าง ultra เป็นตัวป่วนได้อยู่นะโอเคครับผม ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ โอเคแต่อยากได้ชินโนสุเกะมากๆเลยเชิญชวนชินโนสุเกะเข้ามาที่ ID นี้นะครับผมต้องการมากๆเลยนะต้องการมากๆเลยนะครับผม โอ้โหริวนาพูดต้นไม้ตัวนี้ก็พอเป็นตัวแทงได้อยู่นะแต่ว่า มันแค่ยืนแทงอะครับมันช่วยอะไรไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้แต่มันก็ดีสำหรับมือใหม่อยู่แบบว่าไม่มีตัวแทงก็เอาตัวนี้มาแทงได้แต่ว่าไม่แนะนำให้ปั้น max เนาะ ชินโนสุเกะโอ้โห โอ้โห คุณผู้ชม ดีมากๆเลยไอ้นี่ผมไม่นึกว่ามันจะได้ เชี่ย สุดยอดเลย เฮ้ยเอาว่ะคุณผู้ชม มันมาว่ะ มันมาว่ะคุณผู้ชมมันมาว่ะเฮ้ย มันมาว่ะคุณผู้ชมเช็ดขี้ คุณผู้ชมมันมาว่ะ สุดยอด ผมได้ว่ะ โห แม่เจ้า ผมไม่อยากจะพูดเลยอ่ะคุณผู้ชม ได้เฉยนะครับผมได้เฉยเลยนะครับ ชี Jesus Christ ผมไม่นึกว่ามันจะได้เลยนะเนี่ย ปิด job ครับผมปิด job ไอนี้สวยมากๆเลยนะแบบ ไอดีนี้คือสวยมากๆเลยนะครับผมเหลือแค่ขาดแค่คาซาม่าคุงแล้วก็เนเน่จังนะครับผมหมดไปแค่55ใบนะครับผมหมดไปแค่55ใบนะครับ เป็นไง โอ้โห ทำไมวันนี้ผมมือดีจังวะผมมือดีมากๆเลยนะครับผมได้ชินโนสุเกะแล้วก็ฮิมาวาริ and ชิโร่นะครับผม ผมมือดีว่ะไอทีนี้ผมมือดีครับผม เรียบร้อยเลยนะโหสุดยอดเลยอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาเล่น PVP ใน ID ริวแม็กแล้วก็บอสจระเข้แม็กนะครับผมแล้วก็สลิเห็ด เอ้ยสลิเป็ดน้อยเอ้ยสลิรถเข็นถ่านแม็กนะครับเดี๋ยวก็มาเปิดตัวกาชากันหนึ่งรอบนะครับผม คือแบบผมเปิดได้อะคุณผู้ชมคือผมเปิดได้ทั้งสองตัวเลยนะคือแบบสุดยอดอะผมมือฉมังหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยคือ ID นั้นสวยมากเลยนะก็ ID ทางบ้านสวยมากเลยนะครับผมก็สามารถขายได้ในราคาดีเลยนะครับผมแล้วก็เปิดแพ็กเกจเริ่มต้นถ้าได้แสงมืดน่าจะดีกว่านี้นะครับผมแบบราคา up มากๆเลยนะถ้าเปิดได้แสงมืดแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับผม ก็ต้องขอบคุณอีกรอบนะครับผมที่นำมาให้ผมเปิดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะ สุดยอดอ่ะสุดยอด โอเคเดี๋ยวมาเล่น PVP กันสัก5 รอบ 6 รอบแล้วกันเนาะ ลุยกันเลยครับผมแพ้ก็ไม่เป็นไร ผมไม่มีตัวกันบินเลยนะไอทีนี้ ก็ collabo รอบนี้นะครับผมตัวเก่งก็คือฮิมาวาริ and ชิโร่และก็ชินโนสุเกะนะครับผม2ตัวนี้เก่งที่สุดแล้วนะใน collabo รอบนี้นะครับผม ส่วนตัวอื่นๆก็ธรรมดาครับผมตัวปกติธรรมดาเหมือนตัวละครเรนเจอร์ทั่วไปเนาะ โอเค เอาว่ะรอบนี้น่าจะชนะไปนะครับผม สำหรับใครที่อยากให้ผมเปิดนะครับก็สามารถส่งมาได้เลยที่ทางเพจ Facebook ของผมนะครับผมก็ชื่อแฟนเพจก็ตามชื่อช่องของผมเลยนะครับผม KOJIZ นะครับผมโคจิ Z หรือว่าโคจิสนั่นเองหรือว่าโคจินั่นเองนะครับผมก็สามารถนำมาให้ผมเปิดได้เลยนะทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับผม แฟนเพจตามชื่อช่องเลยนะครับผมทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กเนาะ โอเค สุดยอดเลยอ่ะผมแบบ ไม่เคยเปิดดวงดีขนาดนี้เลยนะแบบไอดีทางบ้านผมไม่เคยเปิดได้ดวงดีขนาดนี้เลยนะ จริงๆนะครับผม โอเค รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับเพราะว่าทีมเขามี damage ธาตุไม้เยอะมากและผมมีแค่บราวน์บาร์บีคิวเท่านั้นที่เป็น damage ธาตุไฟเนาะ โอเคลุยต่อลุยต่อ มา ผมคิดว่านะริวน่าจะเป็น damage ธาตุไม้ที่น่าจะดีนะครับผมในตอนนี้เนาะ รองลงมาจากดัสนะครับผม ถ้าใครมีริวกับเมริดัสในตอนนี้นะผมบอกเลยว่า สุดโหดอ่ะจริงๆโหดมากๆเลยนะแต่ถ้าใครมีดัสกับไทกะตอนนี้ก็ยิ่งโหดไปอีกนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ไทกะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม เพียงแต่ว่ามันโดน nerf หนักไปแค่นั้นนะครับผม ก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าไทกะจะกลับมาโหดอีกหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะโดน nerf ลงไปอีกนะครับ โอเคจะขึ้นเพชร2แล้วนะครับผม ทีมนี้สู้ไม่ได้นะครับผมมีเอมาเทเลสึแม็กเนาะ จะรีลีกแล้วเนี่ยคือคนโหดเยอะมากเลยนะ ผมแนะนำนะให้ตีแบบ ตีตอนกลางๆนะผมกลางๆสัปดาห์เนาะมันถึงจะมีคนไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ หูยสุดยอด โอเคลองทีมนี้แล้วกันนะครับผม สุดยอดเลยอ่ะอย่าบอกนะว่าถ้าผมเปิดแบบนี้ผมดวงหมดแล้วอะไรประมาณนี้ โอเคลุยต่อครับผมลุยต่อ ไอทีนี้ขาด damage ธาตุไฟนะครับผมถ้าได้ damage ธาตุไฟที่ดีกว่านี้ บอกเลยว่าไอทีนี้สวยมากเลยเอ้ยไอทีนี้น่าจะไปต่อได้ยาวๆอะไรประมาณนี้ แต่ผมอาจจะแจกเป็นกิจกรรม 5,000 Subscriber นะครับผมก็รอติดตามได้เลยว่าไอดีนี้จะเอามาเป็นกิจกรรมแจกรหัส 5,000 Subscriber หรือเปล่านะครับผม ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะ จะใกล้ 5,000 Subscriber เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์แล้วก็เข้ามาดูผมนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมจริงๆเลยนะคือแบบไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใน stream ด้วยนะขอบคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ อีก3รอบแล้วกันเนาะ เกือบแพ้แล้วไงตามไปแล้วหูยมิลิดัสกับคิงนะครับผมสองคู่หูนี่ถ้าใครแบบไม่มีตัวดีๆไม่มีเกียร์ดีๆนี่อย่าไป fight เลยนะ ไม่ได้นะครับผมไม่ได้แพ้สถานเดียว โอเค อ่ะลองทีมนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับผม รับขนนกสีรุ้งต่อเลยโอเค ผมแบบภาพยังตาตึงใจนะผมเลยนะครับผมมีชิโนสเกะแล้วก็ฮิมาริ and ชิโร่ในแบบในตาผมก็ยังเห็นอยู่ <laughs> ในหัวสมองผมยังเห็นเลยนะ <laughs> พูดไม่ออกนะตอนนี้คือแบบมันดวงดีมากๆเลยนะเว้ย มันดวงดีมากๆเลยอ่ะคือแบบ ทำไมแบบใน AD ผมทำไมไม่แบบเปิดได้แบบนี้บ้างนะ ผมไม่เคยเปิดได้แบบนี้เลยนะผมแบบเป็นตั๋วนะ เอ้ยไม่ใช่สิแบบในดีผมแบบนี้นะครับ ผมเปิดได้แค่ตัวเดียวแบบไม่มีแบบ2ตัวแบบนี้เลย รอบนี้น่าจะแพ้ไปนะครับผมเพราะว่า damage ธาตุไฟผมตายนะครับผมเจอบอสจระเข้ โอเคไม่เป็นไรเนาะ แพ้อีกแล้วนะครับผมตกมาตายอีกแล้วนะครับ มาลุยกันต่อดีกว่า ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะเพชร2เดี๋ยวนี้มันขึ้นยากมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาสู้กันต่อ ริวกับบาจระเข้ผมหวังแค่2ตัวนี้ให้ทำ damage หนักๆเนาะ โอเคแล้วก็บาร์บีคิวนะผมมา ทำเป็น damage ธาตุไฟ เรียบร้อย โอ้โหคือเบานักมายากลฝึกหัดนี่ OP มากๆเลยนะ แต่ว่าผมก็ยังพอไปต่อได้ โอเคครับผม ทีมผมก็เน้นถึกเหมือนกันนะครับผม ไม่เน้นตัวบางนะ เน้นถึกนะครับ เอาแบบเป็นตัว damage สะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผม พัดมาก็พัดกลับนะครับผม เอาแบบชัวร์ๆแบบอะไรประมาณนี้นะครับผมแบบ โอเคเรียบร้อย ไม่ให้มันแบบโต้กลับได้อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผมรอบนี้ชนะไปนะครับผม อีกรอบสุดท้ายนะครับผมรอบสุดท้าย อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบหนึ่ง ขึ้นเพชร2ได้หรือเปล่านะครับผมก็ต้องมาลุ้นกันนะ ต้องคัดทีมดีๆแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> บาวซึคุยมิแม็กซ์ผมสู้ไม่ไหวแน่ๆ ชินจัง ไม่เอา <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวนะครับผม รีวายโอเค ลองดูแล้วกันนะครับผม ลองดู เพราะว่าผมมีบอสจระเข้แม็กซ์อยู่นะครับ โอเค ลุยกันต่อเลยครับผม มา เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง สู้ไหวหรือเปล่า ซัลลี่แม่มด ซัลลี่แม่มดทำซุปนี่มันเกรียนมากๆเลยนะ ให้ตายสิ ผมพัดก่อน โอเค เรียบร้อยครับผม รอบนี้ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มาเปิดตั๋วกาชา เพิ่มโอกาสได้รับ2ตัว เอ้ย 4ตัวนี้เลยนะครับผม 2 2 เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่มโอกาส2 ตัวนี้ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่มโอกาสจับคู่ ในอีเวนต์ 2 อีเวนต์ตัวนี้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน ก็ใครอยากได้ collabo รอบนี้ก็สามารถเปิดได้เลยนะ มันยังมีโอกาสได้อยู่นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้เลยครับ ก็ขอบคุณไอดีทางบ้านอีกรอบนะครับผมที่เอามาให้ผมเปิดนะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมเดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย